เริ่มเลย นี่
บ่กล้าจับบ่กล้าจับ
ได้ครับเนี่ย
นี่ให้เขาอยู่ในนี้แหละ
นี่ครับเอาไปจับแมงคามครับ
ดูดูพี่อังขอดูขอดูเขาหน่อยโอ้ใหญ่มากเลย ไปจับครับ
เพื่อวันนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปหาด้วงกวางนะครับแต่ถ้าไม่แต่ว่าถ้าเป็นวันมื้อลือนะครับ
อืม
ก็โทษตากล้องเลยนะครับผมเพราะ
อือหือ
ด้วงกวางว่ามันด้วงกวาง
ว่า คาตาฟอยนะครับ
โอ้แม่น
อยากให้ได้เว้า
อืม
ศูนย์แล้วกับเขาก็ได้
มันก็ได้
แต่ว่าอย่าจับ
อืม
อย่าจับตรงที่ว่า
แต่ถ้ามันก่อต้องจับจังซี่
อย่าจับ เอ่อที่อย่าจับใกล้หมองที่ง่ามข้างล่างมันนะครับ
ทำไมครับมันมันมันจะเด็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะหนีบอ๊บ
จับเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่ไงมองเนี่ยมันจะเนียบนะ
อ่า
ลองแหย่เข้าไปให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ
อ่าอันตราย คือให้พี่
อ้า
โอ้ย
อะไร
อ้า
คือให้พี่
อ้า
อะไร
หัวล้านนะนะหัวล้านคนนะนะหัวล้านประกอบนะสวัสดีครับวันนี้ก็ผมก็ชอบ oxza99 นะครับ
โอ้ยตื่นเบิด
ตื่นบทพนะตื่นผู้เดียวนะโอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอัปเดตแมงคามนะครับ
อืม
ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ซื้อข้องนะครับ มาใส่เจ้าเงียนเนี้ยนะครับ โอ้ไม่ใช่ครับ มาใส่เจ้าเงียนเนี้ยนะครับ ผมเนี่ยครับ มาใส่เจ้าภาษาไทยนะครับ
อ่า อ่ะ กับอะไรครับ
โอ้ไม่ใช่ มาใส่แมงคามนะครับผม
ไหนโชว์โชว์ โชว์ให้เพื่อนดูหน่อย
นี่ครับ
อ่า สวยจังเลย มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เอาแมงเข้าตรงนี้ แต่ oxza กลัวการจับแมลงกลัวหนีบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แนวใส่ปลาครับแนวใส่ปลา
อ่าอ่า
ห้อง
เราจะเอาอันเนี้ย
มุนหอม
ไปใส่แมลงแมงคามหรือด้วงกว่างพรุ่งนี้ใช่ไหมอ่าไหนโชว์โชว์สิ
ใช่ครับ
เราซื้อมาสองอันมันต้องเยอะแน่เลย
ใช่
อ่า โอเคครับ
ดูครับดูข้องกันเก่าครับ
อ่า อันนี้ให้พี่อังนะคะ ให้พี่อังแกจับใส่ให้โอเค อ่ะ เริ่มเลยเริ่มเลย นี่ อือหือ
ทำไม อ๋อ
ไหน โอ้ย โอ้โห เนี่ยนี่ยัดใส่ตรงนี้เลยพี่อัง
แล้วตอนเอาออกอะครับ
ใส่ลงปะ
ลงบอก
นี่ใส่ตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย
นี่ให้เขาอยู่ในนี้แหละ
นี่ครับ
เราจะจับเขาไหนไหนขอดูเขาอยู่ยังไง กินอ้อยนะ ต้องเอาอ้อยให้เขากินนะ คุณย่าเป็นคนหาอ้อยให้เขา
อือหือปากเหม็นมากลูกแปรงฟัน
พรุ่งนี้ Oxza จะพาไปอะไร นี่ดูดูพี่อังขอดูขอดูเขาหน่อยโอ้ใหญ่มากเลย
พาไปจับแมงคามครับ
ไปจับแมงด้วงกว่างเนี่ยเนาะ
ใช่ครับไปจับด้วงกวาง
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้ไปสักทีอะครับ
อืมเข่าเตี่ย
นี่ไส้
มันหูหน่อย
อืม
อ้าวเออ
หรือเราจะเอาใส่อันนี้ดีอ่าง
ใส่ตรงนี้
ใส่อันนี้ดีไหม
นู่นใส่ออกด้วย
ไม่คืออะ ใส่อันนี้ดีกว่าปะอ่าเราจะเปลี่ยนนะ ใส่อันนี้ดีกว่า
โอ้
โอ้ย
อุ้ยมันจะบิน
เฮ้ย มีการบินด้วย อ๋อ
จะนอนละ
ปิดมันก่อน
เดี๋ยวมันจะหมุน
เดี๋ยวมันจะบินเวิร์นเวิร์นหนี้นะครับผม
แล้วมันจะหมุนออก
วิธีจับของพี่ยังนะ โอ้โห จับเซียนมากเลย ไม่ใช่ ไม่เคยเป็นชาวนาไม่ใช่เหรอพี่ยังทำไมจับเป็นน่ะ
ไม่เคยเป็นชาวนาค่ะ แต่เป็นชาวสวน
ไหนดู
ก็จะปิดไว้นะครับผม เดี๋ยวมันจะมุดหนีนะครับ
เอาซาจับ
มันจะม่นออกค่ะ
ปิดปิดอย่างนี้ให้พี่ยังอ่า ถือให้พี่
อ้า
โอ้ย
ถือให้พี่
อ้า
โอ้ย
อะไร
จะเป็นอะไรบุ
จะเอียงดอกตกใจเนาะ หมดหรือยังคะ อันนี้ตายแล้ว
เดี๋ยวตั้งไกลอ่ะลูกมันกระไดตัวนี้
อืม
ตัวแม่นะคะ ตัวเมีย อันนี้ตัวเมียไม่มีเขาจ้ะ
ตัวตัวผู้หญิง ตัวผู้หญิงจะไม่มีเขา ตัวผู้ชายจะมีเขา
อันนี้อันนี้ลูกตัวผู้ชายตัวเล็กนะคะ
เออเปรียบแล้วก็เหมือนออกซ่า
โอ้ยออกมาทำไมล่ะลูก
เอาจากอีหยังเนาะ ชาไทยไป
วุ่นวอกวุ่นไว้
อืม
เอ๊ะ
โอ้ย
เดี๋ยวแมงคามจะงับดาก
เอาทำไมมียางนำเนี่ย
อืม อืม ดูหน้า
เอานี่หอดแม่งจับเตา
ฮะ โอ้ย ของเก่าแล้ว อ๋อ มันมีไอ้มัดด้วยเหรอ อ๋อ มันเอาออกเองได้
อุ้ยมันหมดแล้วเหรอ
ยัง มีตั้งหลายตัว
มันหมดแล้ว
มีเก้าตัว
มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว
มันหมุนออกติบัดนี้
มันมีแต่ขี้เหี่ยๆนั่นน่ะ
หืมมีเก้าอ่ะอ่างมันออก ปื๊ดยางเก่งอ่ะ
แล้วมันจะออกเลยได้ไงครับ
มันก็อยู่ในนี่ทั้งหมดนั่นล่ะ
แมน
มันมีแปดตัวนะ
สอง สี่
เก้า
หนึ่งสองสาม
มือเศร้าพี่เห็นออกเด้ยัง
หกเจ็ดแปดเก้าครบ
อ๋อเตเออ
เอาจับใส่สองตัวรอบหนึ่งอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู เราต้องเปิดแฟลชนะ เราต้องเปิดแฟลชนะ ท่านผู้ชม ว้าย มันออกมา เราต้องดูวิถีชีวิตเขา เอาอ้อยลง เอาอ้อยลงให้เขากิน แต่มันมีอันที่พี่เสืออันใหญ่อยู่บ้านยายแวเอาไปใส่ปลาไหลแล้ว
ผู้ใดไปมัดขาแมงคามเนี่ย
อืม
เสียงยังครับ IFMR
เศร้าเศร้า
นู่นครับตัวหนึ่งไปแล้วนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ยังไต่โชว์
นู่นครับไปแล้วไปแล้วนู่น
พอไป
อืมไม่สิบินไหนพี่ยังโชว์หน่อยค่ะ
โอ้
เอาโซ่ใส่ของให้เอาฟ้าจับก็ได้เอานี่นี่ใส่
จับอย่างนี้นะคะ จับอย่างเงี้ย
อันไหนไหนพี่ยัง
มันเนี่ย จับตรงนี้มันนะคะ
อ๋อ
มันก็จะไม่หยุมนะคะ ลูก
อ๋อ แต่ถ้าจับถ้าเราละ
แต่ถ้าจับจังเสียมันจะหยุมนะคะ มันจะหยุมมือค่ะ
อ๋อ วิธีติอัง สมพอพี่ประกาศจับคือกัน
ใช่
ไหนจับตรงไหน
อ๋อ ที่รออังไปนี่บ่กล้าจับ บ่กล้าจับ บ่กล้าจับ
เออ มันยมเจ็บว่ะ แต่ชอบว่ะ แต่บ่หูอยู่วิธีการจับ
นี่จับตรงนี้
อืม
เนี่ยมันจะหยุมเขา
อืม ต้องจับลง
ให้ให้มันปล่อยปล่อยให้มันไป
ว้า
จับมันสิ
มันเห็นไฟ มันเห็นไฟ เอาปิดก่อน ปิดพวกนี้ก่อน เอาตัวนี้โชว์
นี่ มันสิบ่หยุม
ไหนไหน บอก
นี่ค่ะ จับอย่างนี้นะคะ เนี่ยมองเนี่ย
หรือว่าจับเขาจับเขาก็ได้
จับของมันก็ได้
แต่ว่าอย่าจับอย่าจับตรงที่ว่า
อืม
แต่ถ้ามันก่อต้องจับจังสี่
อย่าจับ เอ่อที่อย่าจับใกล้หมองที่ง่ามข้างล่างมันนะครับ
ทำไมครับ มันมันมันจะเด็กใช่ไหม
อย่าจับใกล้หมองที่ง่ามข้างล่างมันนะครับ
ทำไมครับมันมันจะเด็กใช่ไหมครับ
แต่ครับมันจะมีก๊อก
อย่าเอามือเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่มองเนี่ยมันจะหนีบ
อ่า
ลองแหย่เข้าไปให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับผม
อ่าอันตราย
ไม่เอา
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปหามด้วงกวาง
โอ้ยอย่ามาเว่าเถอะแม่นไปหากะบ่ได้ไปหาจักเทียจนมือมืออื้อนี่บือบือตือนี่บ่ได้ไปซ้ำ
นี่ค่ะ เข้าได้แล้วแต่ถ้าอยู่ในเนี่ยเนี่ยมันสีงาม
อืม อืม
แต่ว่าเราก็จะไม่ปลอดภัย
แต่ว่าเราก็มันจะมุ่นออกตรงนี้เราต้องหาอะไรมาปิดปาก
โอ้ยมนโทษเถอะค่ะ
ไหนดู
ไปอยู่ใสมานี่
ภาษาไทยคำว่าม่น
โอ้โห โอ้โห
ยังกับประหลาดครับผมอยู่ใกล้
โอ้โหมาแล้วครับ มาแล้วนะคะโอ้โห
ก็อีก
กล้องโฟกัสแล้วด้วย โอ้โห สู้กล้องครับ สู้กล้องซะด้วย
สวัสดีครับผม
สวัสดี เราเจอกันทุกปี
ดูไปดูมามันกับแมลงสาบนะครับเนี่ยถ้าไม่มีเขา
อืม สวยดี อันนี้พี่ยัง ปิดถูกไหมเนี่ย เราต้องสอด
เขาปิดอย่างนี้จ้า
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็จะมุ่น
โอ้ยสอดยากเนาะ
มันต้องสอดทางนี้แหละ สาว มันต้องสอดทาง
มัน
เดี๋ยวมันก็
นั้นแหละ
สอดไม่ได
จะมุ่นออก
เอาใหม่เอาใหม่
้
นั่น เห็นไหมเออ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ
อะไรเอ่ย
โอเค
แล้วทำไมตรงนี้ไม่เอาเข้าหรอจ๊ะ
เดี๋ยวค่อยเอาเข้า
เปิดทางนี้ก็ได้ครับ
เนี่ย อืมมันอยู่ยังไง
ไม่เห็นแทบตัวครับ
แทบไม่เห็นตัวกับว่าวะ
ไม่เห็นแทบตัว แก่นะแก่นะ
แทบไม่เห็นตัว โอเคครับ Oxza วันนี้เรามาเปลี่ยนที่นอนของด้วงกว่างนะคะ นี่คืออุปกรณ์ นี่นะคะ ซื้อมาแล้ว อ้าวไอ้นี่คืออะไรนี่ ถ้าเอามาหยุมไม่นี่เรียบร้อยนะเนี่ยหยุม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 เนี่ย โอเคครับอ้าวตัวนี้เหมือนกันลาไปก่อนนะปีโป้ โอเค oxza พรุ่งนี้จะพาเพื่อนไปทำอะไรต่อครับ
เพื่อวันนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปหาด้วงกวางนะครับแต่ถ้าไม่แต่ว่าถ้าเป็นวันมื้อลือนะครับ
อืม
ก็โทษตากล้องเลยนะครับผมเพราะ
อือฮึ
ร่องกวางว่ามันร่องกวาง
ว่า คาตาฟอยนะครับผม อยากให้ได้เว้า
อืม
ถูแล้ว
โอเคครับ
มันจะตลก
โอเคครับบ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มันจะเจิดเจริญ
subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย
ครับ
เพื่อวันนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปหาด้วงกวางนะครับ แต่ถ้าไม่แต่ว่าถ้าเป็นวันมื้อลือนะครับ
อืม
ก็โทษตากล้องเลยนะครับผมเพราะ
อือฮึ
ร่องกวางว่ามันร่องกวาง
ว่า คาตาฟอยนะครับ อยากให้ได้เว้า
อืม
ถูแล้ว
โอเคครับ
มันจะตลก
โอเคครับบ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มันจะเจิดเจริญ
subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย